รู้หรือไม่ ในความมืดมิดของก้นทะเลลึก มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างแสงนีออนของตัวเองได้ ราวกับงานแสดงแสงสีใต้มหาสมุทร ความสามารถนี้เรียกว่า การเรืองแสงทางชีวภาพ หมึกทะเลลึกหลายชนิด มีอวัยวะพิเศษที่เรียกว่า Photophore ที่ผิวหนังของมัน
พวกมันใช้แสงนี้ทำอะไรได้บ้าง 1. คือพรางตัวแบบ Counter-illumination โดยจะสร้างแสงที่ท้องให้สว่างเท่ากับแสงด้านบน ทำให้นักล่าที่มองจากข้างล่างไม่เห็นเงาของมัน
2. ใช้ล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ๆ หรือแม้แต่สื่อสารกับพวกเดียวกัน ด้วยรูปแบบแสงที่แตกต่างกันไป แสงสวยๆ นี้เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์ โดยมีสารที่ชื่อว่าลูซิเฟอรินทำปฏิกิริยากับออกซิเจน โดยมีเอนไซม์ลูซิเฟอเรสเป็นตัวช่วย จนเกิดเป็นแสงสว่างขึ้นมานั่นเองครับ
เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึก ที่ปรับตัวให้อยู่รอดและสื่อสารกันได้ ในโลกที่แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึงจริง ๆ ครับ โลกใต้ทะเลลึกนี่มันสุดอัศจรรย์จริง ๆ เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ทึ่งกับความสามารถของเจ้าหมึกเรืองแสงเหล่านี้กันไหม
กดติดตาม Quick Facts by Nick ไว้เลยนะครับ เราจะพาไปค้นพบความลับที่น่าทึ่งของโลก และวิทยาศาสตร์อีกมากมาย สวัสดีครับ